สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงประภาวรินทร์ พัฒนจันท์เลขที่ 33 ห้อง 1/3 วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำบัวลอยไข่หวาน มารู้จักวัสดุที่จะทำบัวลอยไข่หวานนะคะ ไข่เหลือง เอาไว้ทำบัวลอยสีเหลือง น้ำใบเตยเอาไว้ทำบัวลอยสีเขียว น้ำ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้ากะทิ แล้วก็น้ำตาล
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
ไข่เอาไว้ทำไข่หวานนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวไป
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป
6 ถ้วย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
แป้งข้าวเจ้า 2 ถ้วยนะคะ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
แล้วก็คนให้มันเข้ากัน
หัวใจพี่แทบติดตรึงพ้าลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
ต่อไปเราจะใส่ใบเตยเพื่อที่เราจะทำสีกันนะคะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชาย
คนเลยค่ะ และต่อไปเราจะมาทำบัวลอยสีเหลืองกันนะคะ
ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจ
ต่อไปนี้ใส่แป้งข้าวเหนียว 3 แก้ว แป้งข้าวเจ้าแก้วเดียวนะคะ แล้วนำไข่แดงมาใส่เพื่อเราจะทำบัวลอยสีเหลืองกันนะคะ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
นวดไปเรื่อยๆนวดให้มัน
บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
ค่อยๆใส่เข้าไป
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบ่ติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
ค อยๆนวดนะคะค่อยๆนวดให้มัน ไม่ ให้มันเกาะกันเรื่อยๆ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปั้นบัวลอยกันนะคะ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ปั้นตามขนาดที่เราต้องการได้เลยนะคะ
หัวใจพี่แทบ ตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาบัวลอยใส่ในน้ำเดือดนะคะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
เอาใส่เข้าไปในน้ำเดือด
ใจพี่จมแทบพัดสุธา
ต่อจากนั้นเราก็จะเอามาพักใส่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ
ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้อง
ในขั้นตอนนี้เราจะรอจนกว่าบัวลอยจะลอยขึ้นมา
วอน พาหัวใจ
แล้วเราก็จะพักใส่น้ำเย็นนะคะ พอบัวลอยมันลอยขึ้นเราก็จะตักมาใส่น้ำเย็นแล้วเราก็ทำน้ำกะทิกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมีกะทิ กับน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายใส่ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ต่อจากนั้นเราก็คนให้น้ำกะทิกับน้ำตาลเข้ากันนะคะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ให้มันเดือดก่อนนะคะ
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง